หมูปิ้งหอมๆ
ปักมันคือโค้งจังซี่อะจ้ามึงเวียบขอไปใส่บ่แม่นสิได้อั่นหัวเบี้ยวๆจังซี่บ่เนาะ
บักฮุง บักฮุง
บ่ถนัดมือเด้เบี้ยวๆจังซี่ นี่ก็สากโพดสากโพปัด
จ้า
สวัสดีจ้า
อันนี้เป็นน้องสาวอ่อมเด้อจ้าน้องสาวมาจากระยองมาเล่นแต่ว่าเดี๋ยวก็กลับแล้วล่ะยังโสดจ้ามีแต่
จ้า
หูยอผู้บ่าวอยากถามโสดจ้าแล้วก็ซื้อเล็กเด้อจ้า
จ้า
เพิ่นก็อยากอายกล้องแน่เพราะว่าพ่วมแต่ได้ออกกล้องออกคลิปเนาะเขินๆอยู่เด้อจ้า
บ่เข้มหรอกมั้ง จะเอาอันนี้ใส่อีก
เดี๋ยวสิเก็บบักฮุงน้ำต้นสดๆนี่
จ้า
แล้วก็มาตำบักฮุง
บักฮูกับบักฮูเจ้าของเองปลูกเอง
นั่งเฝ้าหมูปิ้งเหรอ สวัสดีครับ
มีตังยัง5
พี่เฮง
บาทนะเอง
เอามาเอาตังไปซื้อเอาตังไปนั่งลงนั่งลง
ไม้ละ5 บาทนะ
sit down sit down อ่ะมีตัง5 บาทไปซื้อหมูปิ้งน้าเล็กเปล่า น้าเล็กเฮงไม่มีตังเลยมีเฮงมีแต่หำ
เฮงๆมา5 บาท
<laughs> เอาตังไปซื้อหมูปิ้งน้าเล็กแล้ว
กินกี่ไม้มา
เห็นไหม
กินกี่ไม้มาเลย
มีเปล่า
อันนั้นตังอยู่ไหน
เฮง
อาจารย์เตี้ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน5 บาท5 บาท เอามาเยย5 บาท
มาขวุ่น
อันน้อยแดดบอกงู
หน่วยที่มันนั่นล่ะ
นี่บอก
บ่ต้องเอาหน่วยใหญ่ดอกเพราะว่ามัน
หุงสดๆจากต้น
นู่นนะ หน่วยอื่นมันสิได้ใหญ่กว่าเก่า
ป้าคักอีหลี
ใหญ่แห้ง
หุงสดๆพี่น้อง
ใหญ่มาก หมูปิ้ง เสร็จแล้วหมูปิ้ง
คือโค้งจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ปักมันคือโค้งจังซี่อะจ้า
<laughs> บักฮุง บักฮุงเบี่ยวขวาบักฮุงเบี่ยวซ้าย
บักฮุงเบี้ยวขวาไปใส่บ่แม่นสิได้อั่นหัวเบี้ยวๆจังซี่บ่เนาะ บ่ถนัดมือเด้เบี้ยวๆจังซี่ เว้าหยอกเด้อพี่น้องเว้าเล่นเว้าหัว บ่เว้าก็บ่ได้หัว
ผู้ใดอยากคิดเลิกก็เซิญโลดจ้าเพราะว่าคนเว้าก็คิดเลิกคือกัน
เพราะว่าคนเว้านี่ล่ะมันคิดเลิกเอาบ่แม่น
มันก็หันหนีกล่องไปอีกแล้วบัดนี้โอ้ย
อ้าวพักก็ตามบ่หันหนีกล้องแม่ใส่ตานะพี่น้อง ตามบ่ฮู้มันสิบ่ได้แล้วย้อนเด้อ
หันหนีกล่อง ได้เลย
เอาใส่อีกจักเม็ดซะ
นั่น
ตำไปตำมาตากล้องให้เนี่ยแม่นบ่พริกเข้าตานี่
โหลดมึงบัดนี้
อ้าว เล่นมาเคี่ยๆก็ได้ ใส่เข้าไป
โอเค
มักนาว อ่านท่านจะบีบกันสิไหลลงแล้วบ่เฮ้ยโอ้ยแหลกเข้าตา นัว โอ้ยเจ็บตาเอ้า ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่เลยกะ บ่แซ่บ
หมอยโลน หมอยโลนนะ
น้ำปลาร้าในเบ็ดนะจ๊ะ
หันขวดมาให้ละน้ำปลาร้าในเบนซ์ สั่งได้ใน Lazada Shopee ก็มีนะคะ3 ขวด100นะจ๊ะ
เข้มอยู่บ่เนี่ย
ไปกินกับยี่ห้อเอิญมีแต่ขวด40 50 60ก็มีเนาะของหลายยี่ห้อโพดแต่อันนี้แซ่บ
ปลาจักหน่อย
อันบ้านตรงข้ามเอาเฮ็ดเอง
นวด
ซื้อมาเป็นโลโลแล้วไปแจกพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดกับบักหลาย
คนยากแต่ว่าทั้งเสียงอัน เคาะแล้วก็ปอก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 คือสิแซ่บเนาะ
อืม หอมแล้วนี่
น้ำลายแตกกันได้ปะเนี่ย
เออยังรู้ภาษาโลกอยู่หอม
โอ้ยหอม หอมอีหลี ไล่แตกแล้วผู้ตำก็ได้ อันนี้ก็สากโพดสากโพปัด
โอ้ย
สากคือไงแท้
บ่ได้ละทั้งพี่มักของใหญ่เห็นบ่แต่บักฮุงยังหน่วยบักใหญ่ค่ะ
บักฮุงก็ใหญ่สากก็ใหญ่เต็มไม้เต็มมือเนาะ
นี่แหละมักของใหญ่ <laughs> อาบ
จ้ะ เรียบร้อยจ้า
เทลงถาดต้มไก่
พี่เด้อ
วน น้ำปลาร้าในเบนซ์3 ขวด100ขวดละ35 บาท3 ขวด100นะจ๊ะสั่งได้ใน Lazada และ Shopee นะคะหรือว่าสั่งกับอ้อมเลยก็ได้จ้า อุ้ย ปาดโท
เสร็จแล้วเด้อมากินน้ำกันจ้าพี่น้อง ทำเองแซ่บเองนักเลงพ่อหมูปิ้งเฮ็ดเอง แซ่บ ขออนุญาตใช้มือเด้อ ไปใส่ระบุตากล้องเนี่ยมากินน้ำบ่ มาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้า แซ่บ นี่ก็หมูปิ้ง เสียบเอง แซ่บ อากาศเย็นสบายค่ำๆมาแล้วอากาศดี แต่ถ้าพักฝนก็สิตกระวังเนี่ยฟ้ามืดฟ้าครึ้มบ่ล่ะ ข้างหลังก็ต้นมะฮุ่งดกดก คักอีหลีพี่น้อง
เอาส่ำนี้ก่อนเนาะอันส่งฝนสิมา
เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าพี่น้องฝนที่ตกจ้าฝนตกไล่จ้า
เดี๋ยวสิเก็บของเข้าเฮือนเนาะจ้า
เดี๋ยวเสียงเดี๋ยวสิได้หอบสารแลนมาท่าน
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้เด้อจ้าเดี๋ยวเก็บของเข้าบ้านกันจ้าฝนกำลังจะตกจ้า
จ้า
อย่าลืมกดหัวจิงไข่ให้แน่เด้อจ้าพี่น้อง
เออ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่เด้อจ้าสวัสดีจ้า
โอเค